สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับปริมใน I Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีเรื่องราวของชายคนหนึ่งค่ะ ที่เขาประสบพบเจอกับชะตากรรมอันเลวร้าย นั่นก็คือการหลงทางท่ามกลางทะเลทรายซาฮาราในการแข่งขันวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์ที่ประเทศโมร็อกโกค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และชายคนดังกล่าวเขาเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้หรือไม่ ปริมจะพาทุกคนไปรับฟังเรื่องราวของชายคนนี้กันค่ะ Mauro Prosperi Mauro Prosperi เป็นชายชาวอิตาลีเกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 1955 ในปี 1994 นี้เขามีอายุ 39 ปี เป็นอดีตนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองประเภทปัญจกีฬา ปัจจุบันเขาประกอบอาชีพเป็นตำรวจ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชินเซียภรรยาของเขา โดยทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คน ได้แก่ลูกสาว 2 คน ชื่อคอเดียและโซเนีย และลูกชาย 1 คน ชื่อมาค่า ในวันหนึ่งค่ะ จิโอวานนี่ แมนโซ เพื่อนของ Mauro เขาได้ชักชวน Mauro เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์ ซึ่งทาง Mauro ก็มีความสนใจค่ะ เนื่องจากเขาชอบวิ่งออกกำลังกายอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แม้ว่าในตอนแรกนะคะ เขาจะยังคงลังเลค่ะ เนื่องจากในใบสมัครระบุว่าทางผู้จัดจะไม่รับผิดชอบไม่ว่าจะกรณีใดๆ ถ้าหากผู้เข้าร่วมแข่งขันเสียชีวิตระหว่างการแข่งขัน แต่ด้วยการเข้าร่วมวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับ Mauro ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันในทันทีค่ะ มาราธอนเดอซาเบอร์ เป็นการแข่งขันมาราธอนผ่านทะเลทรายซาฮาราในประเทศโมร็อกโก โดยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี โดยจัดขึ้นครั้งแรกในปี 1986 สำหรับระยะทางในการแข่งขันรวมทั้งสิ้น 240 กิโลเมตร โดยผู้เข้าร่วมแข่งขันจะต้องวิ่งผ่านทั้งภูเขาและทะเลทรายเป็นเวลา 5 วัน โดยมีทั้งหมด 5 ด่าน ในบางปีนั้นก็มี 6 วัน หรือบางปีก็มี 7 วัน ขึ้นอยู่กับทางผู้จัดการแข่งขันจะเป็นผู้จัดค่ะ โดยระยะทางจะแตกต่างกันในแต่ละด่าน และแต่ละด่านนักวิ่งจะได้รับน้ำและเสบียง ทะเลทรายซาฮารานั้น อุณหภูมิในช่วงกลางวันจะอยู่ที่ประมาณ 120 องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ 39-50 องศาเซลเซียส สิ่งที่แตกต่างของการวิ่งมาราธอนทั่วไปคือ นักวิ่งยังต้องแบกสัมภาระเอง เช่น ถุงนอน ไฟฉาย และสิ่งจำเป็นอื่นๆในการเอาตัวรอด ก่อนวันแข่งขันนะคะ Mauro เขาได้ตัดสินใจบอกกับภรรยาของเขาค่ะว่า เขาได้ลงสมัครเข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์ ทันทีที่ภรรยาของเขาได้ฟังดังนั้นนะคะ ก็รู้สึกโกรธในทันทีค่ะ เพราะว่า Mauro ไม่เคยปรึกษากับเธอเลย แถมการแข่งขันก็ใกล้เข้ามาอีก ดังนั้นนะคะ ภรรยาของเขาจึงได้ขอร้องค่ะว่าอย่าเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เลย เพราะว่ามันอันตรายมาก ทางด้านตัว Mauro เขาก็รับฟังค่ะ แต่ว่าเขาไม่ทำตาม เนื่องจากว่าเขามีความปรารถนาอันแรงกล้าค่ะ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมาราธอนครั้งนี้ ดังนั้นนะคะ ภรรยาของเขาจึงจำใจต้องปล่อยให้ Mauro เข้าร่วมการแข่งขันมาราธอนในครั้งนี้ค่ะ และแล้ววันเข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์ก็มาถึงค่ะ วันที่ 10 เมษายน ปี 1994 ในปีนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 80 คน วันแรกของการแข่งขันนะคะ มีระยะทางทั้งหมด 29 กิโลเมตร โดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่ฟูมสกี โดยจะต้องวิ่งผ่านแอ่งเกลือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งมาก ไปยังเชิงเขาค่ะ วันที่ 2 ของการแข่งขันนี้นะคะ ระยะทางไกลขึ้นกว่าวันแรกค่ะ โดยมีระยะทาง 39 กิโลเมตร นักวิ่งต้องวิ่งผ่านเส้นทางโหดๆที่มีโขดหิน และต้องใช้เทคนิคในการวิ่งเข้าช่วย โดยจิโอวานนี่เพื่อนของ Mauro เขาได้กล่าวว่าในวันที่ 2 นี้ นักวิ่งทุกคนออกตัววิ่งพร้อมกันในตอนเช้า แต่สุดท้ายแล้วนักวิ่งทุกคนแทบจะวิ่งกันตามลำพัง วันที่ 3 ของการแข่งขันนะคะ มีระยะทางทั้งหมด 29 กิโลเมตร ซึ่งในระยะการวิ่งของวันที่ 3 นี้ นักวิ่งทุกคนจะต้องวิ่งขึ้นลงเนินทรายที่สูงเทียบเท่าตึก 3 ชั้นค่ะ สำหรับนักวิ่งที่มีเทคนิคในการวิ่งที่ดีนั้นนะคะ พวกเขาจะวิ่งตามหลังนักวิ่งคนอื่นๆค่ะ เพราะนักวิ่งคนก่อนหน้านี้จะได้สร้างขั้นบันไดในการวิ่งขึ้นลงเนินทรายนั้นไว้ วันที่ 4 นะคะ เป็นวันที่มีระยะทางยาวที่สุดค่ะ โดยมีระยะทางทั้งหมด 85 กิโลเมตร ระยะการวิ่งในด่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจของนักวิ่งเป็นอย่างมากค่ะ และถูกออกแบบมาเพื่อกดดันนักวิ่งให้ไปถึงขีดจำกัดในตัวของพวกเขาเอง ซึ่งอาจต้องใช้เวลาตั้งแต่ 10 ชั่วโมงไปจนถึง 36 ชั่วโมงในการจบระยะนี้ เมื่อ Mauro วิ่งมาถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เกิดกระแสลมหมุนวน ลมเหล่านี้พัดขึ้นอย่างรวดเร็ว และในที่สุดก็กลายเป็นพายุทรายที่รุนแรง และบดบังทัศนวิสัยของ Mauro Mauro เขาเกรงว่าถ้าหากเขายังยืนนิ่งอยู่กับที่เนี่ยนะคะ เขาจะต้องโดนพายุทรายฝังกลบเขาทั้งเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจออกเดินต่อไปค่ะ โดยเดินต่อไปเป็นเวลา 8 ชั่วโมงด้วยกันเลยทีเดียว จนเมื่อพายุทรายเนี่ยสงบลง เขาก็พบว่าตัวเขา อยู่อย่างโดดเดี่ยวคนเดียวค่ะ โดยที่เพื่อนคนที่เข้าร่วมการแข่งขันคนอื่นๆ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงคิดว่าสงสัยทุกคนอาจจะอยู่บนเส้นทางเดียวกัน แต่ว่าอยู่ในจุดที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้นนะคะ ในเย็นวันนั้นเขาจึงตัดสินใจนอนพักผ่อนเอาแรงค่ะ เพื่อให้รอเช้าวันถัดไป ทางด้านจิโอวานนี่นั้นนะคะ นี่ก็เป็นคืนแรกเหมือนกันค่ะ ที่เขาต้องนอนพักอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มี Mauro เพื่อนของเขา ไม่เหมือนกับ3คืนก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องเดินพร้อมกัน แล้วก็พักพร้อมกัน ณ ขณะนั้นนะคะ ทางด้านจิโอวานนี่เขาคิดว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจระหว่างการวิ่งแข่งขัน อาจทำให้ Mauro เดินผิดทิศผิดทางไปบ้าง แต่เดี๋ยวเขาก็คงไปเจอเพื่อนของเขาที่เส้นชัยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นเข้าสู่การวิ่งวันที่5ค่ะ เช้านี้นะคะ Mauro เขาตื่นนอนแต่เช้าค่ะ เก็บถุงนอนใส่กระเป๋าแล้วก็กินธัญพืชอัดแท่ง หลังจากนั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อค่ะ โดยระหว่างทางที่เขาวิ่งไปนะคะ เขาไม่พบเห็นนักวิ่งคนอื่นๆเลยค่ะ สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงตัวเขากับทะเลทรายที่ไกลออกไปสุดหูสุดตาค่ะ ตอนนี้นะคะ Mauro เขาเริ่มคิดแล้วค่ะว่า เขาอาจจะกำลังหลงทางอยู่ แต่เขาก็ยังออกเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับความหวังที่ว่าจะต้องมีคนออกตามหาเขาอย่างแน่นอนค่ะ สาเหตุที่เขามีความเชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกันเกิดขึ้นค่ะ โดยทางผู้จัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนนี้นะคะ เขาได้ออกค้นหานักวิ่งค่ะ โดยการที่ใช้รถจี๊ปค้นหาทางบก และใช้เฮลิคอปเตอร์ออกค้นหาทางอากาศร่วมด้วยค่ะ และแล้วจนกระทั่งบ่ายแก่ๆช่วงพระอาทิตย์ตกดิน Mauro เขาเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งปรากฏอยู่บนฟ้าค่ะ เขาเอาพลุที่ติดตัวมายิงขึ้นไปบนฟากฟ้า เพื่อส่งสัญญาณให้กับเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นนะคะ แต่เนื่องด้วยพลุที่เขามีอยู่มีขนาดเล็กนิดเดียวค่ะ รูปร่างหน้าตาเหมือนปากกาบิกทำให้แสงไฟสัญญาณจางมาก จนนักบินมองไม่เห็นด้วยซ้ำ เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นได้บินผ่านและหายลับไป ในความสิ้นหวังนั้นนะคะ Mauro เริ่มร้องโวยวายค่ะ และเมื่อตั้งสติได้นะคะ เขาก็ตัดสินใจนอนพักเอาแรงค่ะ เพื่อหวังว่าเช้าวันใหม่จะนำโชคมาให้กับเขา เช้าวันรุ่งขึ้น Mauro ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดที่แผดเผาลงบนตัวเขาค่ะ เขารีบวิ่งหาที่หลบแดด หลังจากนั้นนะคะ เขาก็รู้สึกกระหายน้ำค่ะ เพราะว่าร่างกายของเขาขาดการดื่มน้ำไปกว่า 24 ชั่วโมงแล้ว แต่เมื่อมองไปยังขวดน้ำที่เขาพกติดตัวมาด้วยเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีน้ำเหลืออยู่เพียงน้อยนิด เขาจึงตัดสินใจฉี่ใส่ขวดค่ะ เพื่อเก็บไว้ดื่ม หลังจากนั้นก็ออกเดินทางต่อค่ะ ณ ขณะนั้นนะคะ Mauro เขาเล่าว่าขณะที่เขาเดินอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยก็มีอีกาบินวนอยู่เหนือศีรษะเขาค่ะ เหมือนพวกมันเนี่ยกำลังรอให้เขาตายยังไงอย่างนั้นเลย ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ร่างกายของ Mauro ก็เริ่มอ่อนแอค่ะ จนเขารู้สึกได้ และสิ่งเดียวที่ทำให้ Mauro ตัดสินใจเดินต่อไปนะคะ ก็คือกำลังใจค่ะ ที่หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีคนมาพบเขาและนำตัวเขากลับบ้านค่ะ ทางด้านจิโอวานนี่เพื่อนของ Mauro นั้นนะคะ เขาวิ่งเข้าสู่เส้นชัยค่ะ แต่เขากลับไม่พบตัว Mauro เลย ดังนั้นนะคะ เขาจึงแน่ใจแล้วล่ะค่ะว่า Mauro หลงทางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายค่ะ และแล้วข่าวการหายตัวไปของ Mauro ปอสเปริก็เริ่มดังกระฉ่อนค่ะ และสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าเข้าสู่การหายตัวไปวันที่ 4 แล้ว และกำลังจะเข้าสู่วันที่ 5 ค่ะ ซึ่งจำนวนวันที่ล่วงเลยผ่านไปเหล่านี้นะคะทำให้มีผู้คนบางกลุ่มค่ะ เริ่มคิดว่า Mauro อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมา และเริ่มมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการหยุดค้นหาค่ะ ทางด้านตัว Mauro เองนะคะ เขาก็ยังคงเดินต่อไปกลางทะเลทรายค่ะ โดยที่เขาไม่รับรู้วันเวลาเหล่านั้นเลยค่ะ ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว เพราะสิ่งเดียวที่เขาโฟกัสก็คือกำลังใจเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดท่ามกลางทะเลทรายอันโหดร้ายนี้ค่ะ และแล้ววันหนึ่งนะคะ เขาก็เดินไปพบกับมาลาบอตซึ่งเป็นศาลเจ้าของชาวมุสลิมค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเบดูอิน Mauro หวังว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผู้คนอาศัยอยู่ แต่น่าเสียดายค่ะ ที่ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงแท่นบูชาที่เป็นโลงศพหนึ่งแท่น ซึ่งข้างใต้คือร่างของฤาษี โดยภายในมาลาบอตนั้นนะคะ มีกลิ่นเหม็นคล้ายหนูค่ะ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงค้างคาวค่ะ และด้วยความที่เขาอดอยากปากแห้งมาหลายวันนะคะทำให้ Mauro เขาตัดสินใจทำบางอย่างค่ะ นั่นก็คือ การย่องเข้าไปใกล้ๆค้างคาวและทำการจับค้างคาวมาค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยนะคะทำการตัดคอค้างคาวออก และใช้มีด คนเครื่องในให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ดูดกินเลือดและเครื่องในของค้างคาวไปจนหมด ด้วยความหิวกระหายนี้นะคะ Mauro เขากินค้างคาวไปมากกว่า 20 ตัวด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Mauro เขาก็ได้นำซากค้างคาวทั้งหมด เดินออกไปข้างนอกมาลาบอดค่ะ เพื่อที่จะทำการฝัง ขณะที่ Mauro เขากำลังขุดหลุมเพื่อฝังซากค้างคาวเหล่านี้นะคะ เขาก็ได้ยินเสียงเครื่องบินค่ะ โดยเครื่องบินลำนั้นนะคะ อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ Mauro เขาอยู่ค่ะ Mauro จึงรีบวิ่งไปเขียนคำว่า Help me ตัวโตๆไว้บนทราย พร้อมกันนั้นนะคะ เขารีบขุดหลุมค่ะ แล้วเอาถุงนอนและกระเป๋าเป้ใส่ไว้ในหลุม หลังจากนั้นก็ทำการจุดไฟเผาค่ะ ให้เกิดควันเพื่อเป็นสัญญาณควันให้เครื่องบินลำดังกล่าวเห็น แต่ทันใดนั้นเองนะคะ พายุทะเลทรายก็เริ่มก่อตัวอีกระลอกหนึ่งค่ะ และได้เคลื่อนตัวเข้ามายังจุดที่ Mauro ยืนอยู่ Mauro จึงตัดสินใจรีบวิ่งกลับเข้าไปในมาลาบอตและหลังจากพลาดโอกาสครั้งที่สองในการที่อาจจะได้รับการช่วยเหลือนั้นนะคะ Mauro เขาเริ่มรู้สึกถึงความท้อแท้และเริ่มสูญเสียความหวังทั้งหมดค่ะ ช่วงเวลานั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่สลดใจที่สุดเลยก็ว่าได้ Mauro เขาเริ่มคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยต่างๆนานาค่ะ และเขาคิดว่าถ้าหากเขาออกเดินทางต่อ เขาอาจจะป่วยด้วยโรคลมแดด และอาจจะเสียชีวิตในจุดที่ไม่มีใครสามารถพบเจอร่างของเขาเลยก็ว่าได้ และภรรยาของเขาจะไม่ได้รับเงินบำนาญตำรวจค่ะ เพราะในประเทศอิตาลี กรณีที่มีคนหายนะคะ จะต้องรอถึง 10 ปีค่ะ ก่อนที่ทางการจะระบุว่าผู้นั้นเสียชีวิต และ Mauro เขาเริ่มคิดไปอีกค่ะว่า ถ้าตัวเขาเนี่ยตายในมาลาบอตแห่งนี้ล่ะ จะต้องมีคนมาพบศพเขาในไม่ช้าก็เร็วค่ะ และภรรยาของเขาจะได้รับเงินบำนาญอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้อย่างนั้นนะคะ Mauro เขาก็เอาเศษถ่านที่พบในมาลาบอตมาเขียนข้อความอำลาแก่ครอบครัวของเขาค่ะ ก่อนที่จะใช้มีดพกกรีดข้อมือตัวเอง และล้มตัวลงนอนเพื่อรอความตายค่ะ วันต่อมา Mauro ตื่นขึ้นมาด้วยความงงค่ะ ว่าทำไมเขาถึงมีชีวิตรอด หลังจากนั้นนะคะ เขาก็มองไปที่ข้อมือค่ะ แล้วก็พบว่าข้อมือของเขามีรอยกรีดอยู่จริง แต่มันไม่ได้ลึกมากพอค่ะ และเลือดที่ไหลออกมาก็ได้แห้งไปหมดแล้ว สาเหตุที่เขาไม่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่า เขาอยู่ในภาวะที่ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรงค่ะ จนเลือดที่ไหลออกมาเป็นก้อน ไม่ได้ไหลออกมาอย่างอิสระเหมือนคนปกติทั่วไป และจากเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ ได้เปลี่ยน Mauro ให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และมุ่งมั่นว่าเขาจะต้องมีชีวิตรอดจากทะเลทรายแห่งนี้ แม้ตัวเขาเองจะรู้ดีนะคะ ว่าร่างกายของเขาผอมและอ่อนแอแค่ไหน โดย Mauro เขาได้เล่าว่า ณ ตอนนั้นนะคะ เขามีอาการตัวสั่นบ่อยมาก เห็นกระดูกในมืออย่างชัดเจนค่ะ เบ้าตาลึก และข้อแขนของเขาเนี่ยนะคะ ก็มีขนาดผอมและเล็กลงค่ะ เนื่องจากนาฬิกาที่เขาสวมอยู่เนี่ยหลวมและก็แกว่งไปมาค่ะ Mauro ออกเดินทางตามทะเลทรายไปเรื่อยๆค่ะ จนเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ เขาจึงเดินมุ่งตรงไปทางภูเขาลูกนั้น โดยเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นในระหว่างวัน เขาจะเข้าไปอยู่ใต้เนินทรายบ้าง ใต้หน้าผาบ้าง หรือใต้ต้นไม้สักต้นที่เขาพบณตอนนั้นค่ะ เขาเดินไปอย่างนั้นเป็นเวลาอยู่3วัน จนในที่สุดเขาก็พบโอเอซิส ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีพืชและแอ่งน้ำขนาดเล็กในทะเลทราย แต่ตอนนี้ปากและลำคอของเขาบวมมาก จนแทบจะกลืนน้ำไม่ได้ เพราะขาดน้ำอย่างรุนแรง เขาจึงนอนพักอยู่ตรงใกล้ๆแอ่งน้ำค่ะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือทำการกวักน้ำและจิบน้ำไปทีละนิดทีละนิด และในคืนนั้นเขาได้นอนพักอยู่ตรงบริเวณโอเอซิสแห่งนี้ค่ะ เช้าวันต่อมา Mauro ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเติมน้ำในขวดน้ำให้เต็ม เพื่อเดินทางมุ่งหน้าไปยังภูเขาลูกที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ค่ะ ผ่านไปหลายชั่วโมงนะคะ Mauro เขาก็เห็นเต็นท์หลังหนึ่งค่ะ ที่ตั้งอยู่ไกลๆ เขาจึงตัดสินใจจะเดินมุ่งหน้าไปยังเต็นท์หลังนั้นค่ะ โดยระหว่างทางที่ Mauro กำลังเดินทางไปยังเต็นท์หลังนั้นนะคะ เขาก็พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกับแพะค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นมนุษย์คนแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ Mauro พบเห็นในทะเลทรายหลังจากที่เขาเดินหลงทางมาหลายวันค่ะ เด็กผู้หญิงคนดังกล่าวเขาตกใจค่ะ เธอส่งเสียงกรีดร้องแล้วก็วิ่งหนีไปยังเบื้องหลังเนินทราย Mauro จึงตัดสินใจวิ่งตามเธอไปค่ะ และก็ตามเธอทัน และพบกับเต็นท์หลังดังกล่าวค่ะ ซึ่งเป็นเต็นท์ของชาวทัวเร็กเร่ร่อน ชาวทัวเร็กเป็นชนเผ่าที่รู้จักกันในนาม The Blue Men of the Sahara ชนเผ่าที่มีชื่อเป็นภาษาอาหรับนี้ เมื่อแปลตรงตัวจะได้ความหมายว่าผู้ที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง พวกเขาใช้ชีวิตอย่างอิสระในดินแดนที่พระเจ้าไม่เหลียวแล อย่างทะเลทรายซาฮารา ชนเผ่าทัวเร็กส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และอาศัยอยู่ในแอฟริกาเหนือ ด้วยจำนวนประชากรที่มีมากกว่า 2 ล้านคน พวกเขาจึงใช้ชีวิตเยี่ยงเสรีชน อยู่ในหลายประเทศ เช่น มาลี ลิเบีย แอลจีเรีย บูกินาฟาโซ และชาติ ที่เต็นท์ของชาวทัวเล็กนี้นะคะ Mauro ได้รับการรักษาค่ะ และด้วยเนื่องจากพื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่ทางการทหารค่ะ Mauro เนี่ยเขาจึงถูกทหารควบคุมตัวไปค่ะ โดย Mauro เขาได้เล่าว่าณขณะนั้นนะคะ ทหารเนี่ยในมือถือปืนค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าคาดปิดตา Mauro ไว้ นำตัวเขาขึ้นรถไปค่ะ และ Mauro เขาได้เผยอีกว่า ในวินาทีนั้นนะคะ เขารู้สึกกลัวสุดขีดค่ะ กลัวยิ่งกว่าตอนเดินหลงทางอยู่กลางทะเลทรายซาฮาราซะอีก Mauro เขาไม่รู้เลยค่ะว่า ทหารเหล่านี้จะนำตัวเขาไปที่ไหน แต่เมื่อมาถึงสถานที่นะคะ เขาก็รู้สึกโล่งอกค่ะ เนื่องจากทหารได้นำตัวเขามารักษาต่อที่โรงพยาบาล และในขณะนั้นนะคะ Mauro เขาก็รับรู้ได้ค่ะว่า ตัวเขานั้นอยู่ไกลแค่ไหน ซึ่งในขณะนี้นะคะ เขาไม่ได้อยู่ในประเทศโมร็อกโกอีกต่อไป แต่เขาอยู่ในประเทศแอลจีเรีย และเดินออกนอกเส้นทางกว่า 289 กิโลเมตร และหลังจากรักษาตัวอยู่ระยะหนึ่งนะคะ Mauro ก็ได้เดินทางกลับประเทศอิตาลีค่ะ ท่ามกลางผู้คนที่มารอรับมากมาย และก็ครอบครัวของเขา และจากการหลงทางท่ามกลางทะเลทรายเป็นเวลา 9 วันนี้นะคะ Mauro ในตอนนั้นนะคะ น้ำหนักตัวลดลง 15 กิโลกรัมค่ะ ตับของเขาได้รับความเสียหายมากจนไม่สามารถย่อยอาหารได้เป็นเวลาหลายเดือน ดังนั้นเขาต้องกินอาหารเหลวแทนค่ะ ส่วนไตของเขานั้นได้รับความเสียหายถาวรจากปัสสาวะที่เขาต้องดื่มเป็นเวลา 1 สัปดาห์ค่ะ Mauro ใช้เวลากว่า 2 ปีค่ะ จนสามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ หลังจากผ่านประสบการณ์เอาชีวิตรอดจากทะเลทรายซาฮารามาได้ ทุกคนคงคิดว่า Mauro คงเข็ดกับการวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์แล้วใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ Mauro เขากลับไปวิ่งมาราธอนเดอซาเบอร์อีก 6 ครั้งด้วยกันค่ะ โดยตำแหน่งสูงสุดที่เขาได้รับคืออันดับที่ 12 โดย Mauro เขาได้ให้สัมภาษณ์ในภายหลังค่ะว่า โดยประสบการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ได้มอบความสุขในการใช้ชีวิตให้กับเขาค่ะ และในปี 2014 ที่ผ่านมานี้นะคะ Mauro เขาได้หย่าร้างกับภรรยาของเขาค่ะ เนื่องจากรูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเกินไป เมื่อใดก็ตามที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก สถานการณ์ที่ทำให้เราท้อแท้สิ้นหวังไร้กำลังใจ ไม่ว่ามันจะยากเพียงใดนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะมีทางออกเสมอค่ะ ดังเช่น Mauro ที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ท้อแท้สิ้นหวังและบั่นทอนจิตใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ปิมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ